One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องป่องป่ายสู้โขสุขคนด้วยจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจวแจวจอยจอยเมาส์มอยหอยสังอีกแล้วนะคะ มีเรื่องอย่างสิมาเว้าสู่ฟังนะคะ สวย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 จะเกิดมาสวยพอกินปลาแดกเพิ่นว่านะคะ มีเรื่องปลาแดกปลาร้ามาเว้าสู่กันฟังคำนี้ค่ะพอดีหมู่บ้านสามีโตโตเองเนาะค่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็หยุดงานนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะเพิ่นหยุดสามมื้อปกติของเพิ่นแต่โตโตน่ะลืมค่ะเพราะว่าปกติเพิ่นก็สิตั้งนาฬิกาปลุกนะคะเวลาไปทำงานนะคะ ก็ได้ตื่นซะส่วนมากก็พร้อมกัน เมื่อวานนี่ลืมข้าวกับพี่น้องค่ะ เพิ่นหยุดงานค่ะวันจันทร์นะคะโตโตลืมออกมาก่อนเพิ่นนะคะออกมาจากห้องนอนก่อนเขาแล้วก็มาทำกับข้าว มาเฮ็ดแกงอ่อมนั่นแหละค่ะตามไตเติ้ลที่ขึ้นคลิปขึ้นมานั่นแหละค่ะ แกงอ่อมเฮาก็ใส่ปลาแดกหลายๆซะละเนาะค่ะมันจังแซ่บจังนัวนะคะ ปลาร้าโตโตเองส่วนมากก็สิซื้อปลาร้าแบบพวกมียี่ห้อแม่นั่นแม่นี่หรือว่า ยี่ห้อหยังก็สร้างนะคะโตโตก็สิมาเทร่วมกันเป็นกระปุกหนึ่งกระปุกใหญ่หนึ่งนะคะเราก็สิเอา ปลาร้าถูกๆย้วย ห่างจีนห่างเอเชียทางนี้มาเทผสมใส่อีกค่ะ ปลาร้าแม่นั่นแม่นี่ล่ะค่ะผสมเองนะคะบ่ได้ต้มนะคะ ตายลืมไปว่าสามีหยุดงานนะคะ เพิ่นก็ตื่นขึ้นมาโตโตก็ออมนะคะออมไก่ใส่ถึงผักซี่ใส่ ใส่ไอ้ปลาร้าไปนำ ใส่หอม ใส่สุแนวนั่นแหละค่ะเครื่องปรุงของออมนะคะ บานี้เพิ่นออกจากที่นอนมานะคะอุ้ยนาหยูนาหยูนายากมากครับพี่น้องป้องไปค่ะ เธอเฮ็ดหยังเธอสิขาฉันทางอ้อมที่เธอบ่ฮู้จักว่าว่าฉันหยุดมื้อนี้จังซั่นจังซี่บักใหญ่บักเตในหนึ่งนะคะ ก็เลยขอโทษค่ะฉันลืมข้าวว่าซั่นดอก ปกติไอ้กินปลาร้าปลาแดกกะบ่ได้ว่ากันดอกค่ะเราบ่ได้ว่าปานใด แต่ว่าเวลาสิเฮ็ดน่ะให้เฮ็ดส่วนมากเวลาเราบ่อยู่บ้านนะคะ พอดีเฮาก็อยู่บ้านอพาร์ตเมนต์นะครับบ่ได้อยู่บ้านเป็นหลังเนาะค่ะ ใส่เครื่องดูดอากาศกระดูดเป็นชั่วโมงมันก็บ่ค่อยออกปานใดเด้อค่ะถึงอากาศข้างนอกมันก็หนาวปกติหันเป็นฤดูร้อนนะคะโตโต้ก็สิเฮ็ดแนวกินแล้วส่วนมากก็ใส่เครื่องดูดอากาศในบ้านพร้อมแล้วก็สิเปิดประตูใหญ่ประตูระเบียงนะคะ ก็คราวเดียวหวานมันก็ถึงหนาวเนาะค่ะข้างนอกอากาศก็บ่ถึงสิบองศาเมื่อวานตอนเช้าๆนะคะ นาอยู่นายากออกมามาหาเฮ็ดกาแฟกันนึงจมจมกินปลาแดกกับพี่น้องค่ะ บาดนี้ผู้ใดสิมีผัวฝรั่งอย่าเสนียมอายเรื่องอาหารการกินเด้อค่ะตอนคบกันอยู่ปีสองปีสามปีนี่ กะกินปลาแดกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาเห็นนี่เขาสิกินไปโลดเด้อค่ะ อย่าคือโตโตนะคะตอนที่คบกันน่ะโตโตก็บ่ค่อยได้เฮ็ดอาหารปานใดเด้อค่ะเฮ็ดก็เสียแต่อาหารไทยส่วนมากใส่กะทิใส่หยังหอมๆซะส่วนมากนะคะ เรากับปลาร้าก็สิกินซะส่วนมากยามเขาไปเฮ็ดงานยามเขาบ่อยู่แล้วก็สิตำส้มตำหรือว่าสิตำแตงตำหยังก็สิเฮ็ดแต่ยาม พ่อใหญ่ไปทำงาน ซะส่วนมาก บาดนี้เมื่อวานเจ้าของก็อยากกินอ่อมไก่นะคะซื้อเครื่องในไก่มาว่าซั่นว่า ก็มาอ่อมก็มาตำเครื่องตำข้าวเบียร์ตำอิหยังลงใส่ ใส่ปลาร้าไปสองจองพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าผักมันหลาย ส่วนมากเฮ็ดเทื่อนึงก็เฮ็ดหลายๆแล้วก็สิแบ่งแช่ตู้เย็นหรือว่ากินบ่หมดก็สิแช่ช่องฟรีซไว้นำ เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดอาหารอีสาน ดูหลายบ่ได้ก็ฮู้อยู่ค่ะ เฮ็ดได้อยู่ค่ะสมมุติว่ามื้อเขาไปทำงานเฮาเฮ็ดแต่เช้าๆจังซี่นะคะ เจ็ดแปดโมงเช้า เฮาเฮ็ดแล้วปุ๊บเฮาก็เปิดเครื่องดูดอากาศปั๊บบางที อากาศขึ้นนิดนึงเฮาก็เปิดประตูหน้าต่างจังซี่นะครับพี่น้องค่ะ แต่ว่าเขามาจะเฮ็ดงานก็ห้าโมงหกโมงมันก็สิหายไปแล้วนะคะ บาดนี้ลืมว่ามันเป็นวันหยุดของเพิ่นนะคะ เธอสร้างบรรยากาศให้บรรยากาศเสียเหมือนวันหยุดของฉันว่าซั่นว่า <laughs> ก็เลยว่าบาดแนวอื่นเหม็นๆเธอคือกินดีท่านว่าซั่นดอก แนวอื่นเหม็นคือบ่เห็นยากว่าซั่นดอกบาดปลาแดกปลาร้าเหม็นแนวมันแซ่บมันนัวนี่ว่าสร้างยากคักแท้ แต่ก็โชคดีแล้วค่ะสำหรับบางคนที่สามีเพิ่นสามารถกินปลาร้ากินปลาแดกกินอาหารอีสานกินเผ็ดกินอาหารกินแรงๆอาหารไทยบ้านเฮาได้ ก็ถือว่าเพิ่นฝึกกันมาดีเรียนรู้หัดกันมาดีนะคะแต่ว่าโตโต้บ่ได้หัดเพราะว่า แฟนโตโต้ระวังเรื่องอาหารการกินซะส่วนมาก หันสิเป็นอาหารไทยกินอยู่ค่ะพวกผัดไทยต้มผัดแกงทอด พวกนี้กินอยู่พื้นๆของอาหารไทยนะคะแต่ว่าอาหารอีสาน น้อยบ่แตะเลยล่ะค่ะบ่ลองบ่ชิมบ่หยังเลยล่ะค่ะพ่อใหญ่แฟนโตโต้นี่นะคะ ก็เลยมีเรื่องยากกันมาเว้าสู่ฟังเนี่ยแหละครับพี่น้องป้องปายขาซับพ่อเมื่อวานได้พาไปออกกำลังกายเป็นยางไปหยังล่ะค่ะวันหยุดเพิ่นนั่นแหละค่ะ ก็เลยไปเดินตามสวนตามหยังยางรอบเมืองรอบหยังก็ว่ากันไปนะคะ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์เพื่อได้สูดกินปลาแดกเมิดมือหลายเพิ่นสิเป็นลมนะคะ นี่แหละค่ะผู้ใดคบกับฝรั่งแรกๆ อาหารการกินก็เป็นสิ่งสำคัญ จะกินอาหารไทยอาหารรสชาติแรงๆกลิ่นแรงๆกะกินให้เขาเบิ่งพิสูจน์ให้เขาเห็นกินตั้งแต่แรกๆเลยเด้อครับพี่น้องค่ะอย่าสะเหนียมอย่าสะอายอย่าสะโอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ย่านเขาบ่มักเจ้าของเขากินปลาแดกหลายมันเหม็นฝรั่งมันสิตื่นมันสิบ่มักเฮาบ่ฮักเฮาเฮากินตั้งแต่แรกๆเลยเด้อครับพี่น้องขาตอนคบกันตอนคบกันปีสองปีบ่ได้แต่งงานหรือว่า แต่งแล้วก็สร้างให้เขาเห็นอาหารการกินเฮาสีกปลาแดกเป็นโตๆให้มันเห็นเลยเด้อค่ะ มันจำว่าได้ยากกัน <laughs> อย่าคือโตโต้นะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งโตโต้ได้แฟนคนนี้สามีคนนี้กะ บ่ได้พ้อกันอยู่เมืองไทยนะคะบ่ได้ปลูกฝังบ่ได้เห็นอาหารการกินหลากหลายอย่างทางเมืองไทย โตโต้มาคบกันมาเจอกันอยู่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะสำหรับแฟนคนนี้นะคะ แล้วส่วนมาก ไหปลาแดกปลาร้าเครื่องปรุงอีหยังเราก็เคยเห็นอยู่ดอกค่ะบ่ได้ว่า เธอทำได้ทุกอย่างอาหารการกินแต่ถ้าจะกินแรงๆถ้าจะเหม็นขนาดนี้เธอต้องทำเวลาฉันไม่อยู่บ้านซะดีกว่าเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เออก็ขอโทษกันไปอีหยังไปหยอกหัวนวดเก่ากันไปแต่ว่าสิอารมณ์ดีลงนะคะก็เปิดเครื่องดูดอากาศไปเรื่อยๆเอาค่ะเปิด เครื่องค่อนมือพุ่นละค่ะพี่น้องป้องปลายขาอากาศข้างนอกมันก็เย็นเนาะค่ะ มันก็เลยบ่สามารถเปิดประตูหน้าต่างอีหยังออกได้เพราะว่าเปิดเครื่องทำความอุ่นในบ้านนะคะ นอกจากสิมีแสงดวงอาทิตย์ส่อง จังหวะพอดีจังได้เปิด ประตูใหญ่ของระเบียงบ้านโตโต้นี่ค่ะ เห็นพี่ผู้หญิง เพิ่นอยู่บ้านชานเมืองนะครับเพิ่นสนุกต้มปลาแดกรสชาตินั่นรสชาตินี่เพิ่นอยู่บ้านสวนนะคะบ้านเพิ่นก็สิห่างเพื่อนบ้านเฮ็ดมึงเพิ่นขั่วบักพริกเอ่ยเพิ่นต้มปลาร้าเอ่ยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นสนุกเฮ็ดว่าซั่น หาลังเตียโตโต้ยังว่าเอี้ยเอ้ยข่อยขอไปต้มปลาแดกเฮียนเจ้าได้เด้อว่าซั่นดอกอยากต้ม ซื้อปลาร้าถูกๆอยากไปต้มเฮ็ดสูตรเฮ็ดหยังเองนะคะ โตโต้ก็มักเฮ็ดนะคะ ต้มใส่บักนัดใส่กะปิใส่หยังก็ว่ากันไป ขนาดกะปิโตโต้ซื้อมาไว้สองสามกระปุกนะคะได้กระปุกใหญ่ๆมาจากเมืองไทย จนปานนี้เพิ่งเพิ่งได้กินซ้อนสองซ้อนกับพี่น้องขา หาลังเทียแกงกะทิแกงหยังจังซี่ลังเทียตำเครื่องตำหยังลงไปให้เขาอยู่บ้าน หันสิเฮ็ดใส่ถึงกะปิใส่ปลาแดกปลาร้าผสมผสานกัน ผักชะอมกันหนึ่งผักซี่กันหนึ่งกับพี่น้องครับมื้อนั้นแกงหน่อไม้อยู่ดอกหว่าแต่ว่า ก็เป็นจังหวะเขาบ่อยู่บ้านพอดีเขาไปทำงานเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ก็จึงใส่กะปิพร้อมทั้งตำเครื่องกับใส่ผักขาพร้อม ใส่ปลาร้าพร้อม ปะทะกะโลกแตกครับพี่น้องขากินตลบอบอวนกลิ่นของเธอร้ายกว่ายากันยุงก็กสิวานะคะ <laughs> เล่าตาแตกไปยุใส่ไหปลาแดกกับความยุ่มองหัน ความแล้วก็ยากนะครับผู้บ่ยากก็ไข่แด่อยู่ดอกว่าดีใจนำเพิ่นนะคะผู้สอนกันกินได้ผู้สอนกันชินกับกินอาหาร อีสานบ้านเฮาได้นะคะโตโต้ก็บ่ค่อยได้สอนกันบ่ได้นี่กันมาแต่แรกๆนะคะ สิทำกินทำได้เธอต้องเบิ่งจังหวะจากโคนว่าซั่นว่าแต่ว่าอาหารไทยนี่ทำได้ตลอดก่อนเพิ่นสิมาห้าโมงอะสี่โมงครึ่งโตโต้ก็เริ่มผัดเริ่มแกงเริ่มทอดแล้วค่ะอันนั้นเพิ่นมักอยู่ค่ะกิน ทอดกระเทียมทอดหมูทอดไก่ แกงเขียวหวานต้ม มัสมั่นอหย่างต่างๆจังซี่นะไปแกงกะทิหอมๆน่ะเพิ่นมักอยู่ค่ะเพิ่นกินได้นะคะ แต่ว่าถ้าอาหารอีสานบ้านเฮา สิป่นสิแจ่วสิหมกสิตำบักหุ่งบักหยังจังซี่ส่วนมากโตโต้ก็สิ กินเฉพาะวัน ที่เขาบ่อยู่ที่เขาไปทำงานบาดนี้หมู่บ้านน่ะมันลืมฉันลืมว่าซั่นดอก ฉันลืมฉันลืมฉันลืมไปว่าเธอหยุดว่าซั่นดอกเธอก็อยู่ในห้องนอนอีกอย่างหนึ่งหมู่บ้านตอนเช้ามันก็สิมืดๆแล้วเฮาก็บ่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเฮาก็ลุกออกมาก่อนเนาะเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกมาหาเฮ็ดแนวกิน นึ่งข้าวเหนียวพร้อมอิหยังพร้อมนะครับพี่น้องคะก็เลยมีเรื่องมาเว้าสู่กันฟังขำๆเล็กจะขำบ่ขำล่ะค่ะแต่ว่า ท่านผู้ใดสิมีผัวฝรั่งกับเรื่องอาหารการกินก็สำคัญเด้อจ้า เฮ็ดให้เขาเห็นเลยกินให้เขาเห็นแต่แรกๆเลยเด้อค่ะตอนเริ่มคบกันนี่ล่ะนี่ล่ะฉันก็กินหาฉันไปอยู่เมืองนอกเมืองนากับเธอฉันก็เสียกินแบบนี้อยู่เด้ฉันขอเธอเฮ็ดเด้อ เอาปลาแดกให้มันดมลองเบิ่งว่ามันสิว่าจังไดฝรั่งนะครับพี่น้องค่ะ โอ้หอมจังเลยมันสิว่าบ่ว่าซั่นว่า เอาแล้วแต่แต่ละคนเนาะค่ะบ่ได้ว่ากันนะคะบางคนก็ ฝรั่งเขารู้วัฒนธรรมอาหารการกินทางบ้านเฮารู้กินอาหารอีสานบ้านเฮามาแล้วก็ถือว่าโชคดีไปผู้ใดฝรั่งบ่รู้บ่หยังก็เรียนรู้กันแต่เนิ่นๆเด้อจ้าจังบ่ได้ยากกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องไหปลาแดกแตกทะเลาะกันนี่แหละค่ะ มาบอกสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณทุกการติดตามรับชม เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมาค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเด้อจ้าอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อค่ะ มีหยังกะทายกันเบื้องน้ำสลับผสมประสานกับเมาส์มอยหอยสังไปเนาะค่ะขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ